คิดเรื่องอยู่วันนี้พาทุกคนมาชมโครงการบ้านเดี่ยวที่ตั้งอยู่บนทำเลที่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยค่ะ เพราะเขาทั้งตั้งอยู่ติดกับถนนรามอินทราแล้วก็ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีชมพูเพียง สามร้อย เมตรเท่านั้น ซึ่งที่นี่ก็คือโครงการ Milton Residence รามอินทราจากสวนหลวงบ้านและที่ดินค่ะ โดยบ้านของเขานะคะมาในสไตล์อเมริกัน luxury ค่ะ หลังคาทรงจั่วดูอบอุ่น พื้นที่ใช้สอยก็เยอะ รองรับได้ สี่ ห้องนอน จอดรถได้จัดเต็ม สี่ถึงแปด คันเลยค่ะ แล้วก็ตั้งอยู่บนพื้นที่ดินขนาดใหญ่เริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า ตารางวา ไปจนถึงครึ่งไร่กว่าๆเลยค่ะ
ส่วนกลางของโครงการนี้นะครับเขาออกแบบมาค่อนข้างมีเอกลักษณ์เลยครับ อย่างที่ผมอยู่ตรงนี้นี่คืออาคารคลับเฮาส์ที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก American Museum นะฮะ ด้านในเนี่ยแยกออกเป็นหลายฟังก์ชันมาก ๆ เลย ที่จะดูโดดเด่นเนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำแนวยาวนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันของ private lounge ให้ลูกบ้านสามารถมาใช้งานกันได้อย่างเป็นส่วนตัวนะครับ ส่วนโซนด้านในเนี่ยจะมีสวนอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราสามารถไปวิ่งเล่นพักผ่อน แล้วก็เป็นบรรยากาศดีๆ สร้างความร่มรื่นให้กับตัวโครงการด้วยครับ โครงการนี้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่อย่างรามอินทรานะครับ ช่วงใกล้กับแยกเมืองมีน และยังมีตำแหน่งไม่ไกลกับรถไฟฟ้าสายสีชมพู ชนิดที่สามารถเดินไปใช้งานจากหน้าโครงการได้เลย ส่วนเรื่องความอุดมสมบูรณ์ในโซนนี้ถือว่าหายห่วงเลยครับ เต็มไปด้วยห้างสรรพสินค้า โรงเรียนและโรงพยาบาลหลายแห่ง ขนาดที่ดินโครงการประมาณ เจ็ดสิบเก้า ไร่กว่าๆจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเอ็ด ยูนิต จะแบ่งออกเป็น สอง โซน โดย Milton Residence รามอินทราจะอยู่ด้านใน มีจำนวนเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ยูนิตเท่านั้น สำหรับบ้านของที่นี่จะเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นทั้งหมดในช่วงราคา สิบสองจุดเก้า ถึง สี่สิบห้า ล้านบาทครับ
แบบบ้านของที่นี่จะมีให้เลือก สี่ แบบด้วยกันค่ะ แบบแรกคือแบบ Nashville ขนาดที่ดินเริ่มต้น เจ็ดสิบห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางเมตร จัดฟังก์ชันมา สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ จอดรถได้ สี่ คัน ถัดมากับบ้าน Nelsford ขนาดที่ดินเริ่มต้น เก้าสิบสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อยหกสิบสอง ตารางเมตร จัดฟังก์ชันมา สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน จอดรถได้ หก คันค่ะ ขยับมาอีกหนึ่งแบบที่เนลลิงตันค่ะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ดินเริ่มต้น หนึ่งร้อยแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตร จัดฟังก์ชันมา สี่ ห้องนอน หก ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน จอดรถได้ สี่ คันค่ะ และแบบสุดท้ายกับ The Signature บ้านไซส์ใหญ่สุดของโครงการที่มีเพียง สี่ หลังเท่านั้น แถมปัจจุบันเหลือหลังนี้เป็นหลังสุดท้ายค่ะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ดินขนาดใหญ่ สองร้อยสี่สิบหก ตารางวา หรือประมาณครึ่งไร่กว่าๆ พื้นที่ใช้สอย หกร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน หก ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน จอดรถได้ สี่ คันในที่ร่ม และยังสามารถจอดซ้อนได้อีก สี่ คัน รวมเป็น แปด คันเลยค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบรีวิวเจาะลึกแบบนี้นะครับ สามารถเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ง่ายๆนะครับ ฟรีไม่เสียเงินสักบาทเลย
ค่ะ
ขอคนละ หนึ่งไลค์ หนึ่งคอมเมนต์นะครับ จะเป็นกำลังใจแล้วก็มีความหมายกับพวกเรามากๆครับ
ค่ะ ทีนี้เรามาดูบ้านกันบ้างค่ะ บ้านตัวอย่างที่อยู่ด้านหลังเราตอนนี้นะคะ ชื่อว่าบ้านเนลสฟอร์ด จัดฟังก์ชันมา สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน แล้วก็จอดรถได้ สาม คันด้านใน และซ้อนได้อีก สาม คันด้านนอก
โอ้เป็นหกคันเลย
รวมเป็น หก คันเลยค่ะ แล้วก็บ้านที่นี่นะคะ เขามาในสาย American Luxury มีการ keep character ของหลังคาทรงจั่ว
อืม
เปิดจั่วใหญ่จั่วเล็ก ดูมีสัดส่วนที่น่าสนใจมากขึ้นนะคะแล้วก็โทนสีเนี่ยจะมาในโทนสีขาวเทาดูสบายตา
ครับ
แล้วก็เพิ่ม detail ด้วยการใช้เป็นวัสดุลายหินให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็ระบบการก่อสร้างของที่นี่นะคะ เขาจะเป็น conventional ก่ออิฐฉาบปูน
อืม
ดังนั้นก็จะสามารถทุบปรับฟังก์ชันในอนาคตได้ แล้วที่พิเศษก็คือเขาจะใช้เป็นอิฐ
ครับ
Eco Block ค่ะพี่ปาร์คที่จะมีคุณสมบัติก็คือแข็งแรงทนทานนะคะ
อืม
สามารถกันเสียงกันความร้อนได้ แล้วก็สามารถแบบว่าเจาะเพื่อห้อยของที่มีน้ำหนักได้
อ่าสามารถแขวนอะไรหนักๆได้เลย
ใช่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองว่าเป็นผลิตภัณฑ์เขียวรักโลกด้วยค่ะ
โอ้ดีเลยครับ ลงมาดูข้างล่างกันบ้างน้องแป้ง
อ่า
ด้านหน้าตรงนี้ทุกคนจะมีประตูทั้งหมดสองชุดครับ
อืมค่ะ
ชุดแรกนะครับจะเป็นประตูรั้วเหล็กบานเลื่อนนะฮะสีดำ
อืม
อันเนี้ยทางโครงการเขาติดตั้งมอเตอร์อัตโนมัติมาให้ด้วย
ค่ะ
ใช้งานสะดวกดีครับส่วนอีกบานหนึ่งนะครับข้างๆกันสำหรับบ้านไทยนี้เนี่ยจะเป็นประตูบานสวิงแบบบานเดี่ยวนะฮะสามารถเปิดเดินเข้าออกสะดวกดีนะครับพอเราเดินเข้ามาแล้วเนี่ยน้องแป้งเราจะเจอกับส่วนของสวนนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาจะจัดสวนมาให้เราด้วย
ค่ะ
อาจจะไม่ได้ฟูฟ่องเต็มที่แบบบ้านตัวอย่างนี้นะแต่ว่าบ้านมาตรฐานที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าให้มาเยอะพอสมควร
อืม ค่ะ ลงมาให้เลย
ได้ความร่มรื่นของตัวบ้านนะครับแล้วก็เป็นบรรยากาศดีๆให้กับตัวโครงการด้วย
อืม
ถัดมาดูพื้นที่จอดรถตรงนี้กันก่อนครับ
ค่ะ
พื้นที่จอดรถตรงนี้ที่น้องแป้งบอกว่าเมื่อกี้จอดไปหกเนาะ
อืม
จะเป็นแบบสองคันในร่มตรงนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งคันด้านนอกนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ทุกคนสามารถซ้อนได้อีกสามคัน
ค่ะ
หรือครอบครัวไหนนะครับที่อาจจะไม่ได้มีรถถึงหกคันผมว่าจอดหลวมๆเนี่ยก็สบายๆดีนะฮะเวลาเราจะเช็ดล้างก็สามารถเดินได้รอบแล้วก็ดูโล่งๆด้วยนะครับ
อืมค่ะ อืม
ส่วนด้านหน้าตรงนี้ทุกคนเรามาดูโครงสร้างพื้นกันก่อนพื้นของที่จอดรถเนี่ยเขาจะแยกออกเป็นสองโครงสร้างนะครับ
ค่ะ อืม
ด้านในใต้ชายคาเนี่ยอันเนี้ยเป็นโครงสร้างเท่ากับตัวบ้านอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็จะมีจอยตรงนี้นะครับที่เขาจะแยกโซนด้านหน้าส่วนพื้นชุดด้านหน้าเนี่ยเขาจะลงเป็นเสาเข็มสั้นให้นะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยจะปิดผิวด้วยกระเบื้องพอร์สเลนลายหินแบบนี้เลยสวยๆเข้ากับตัวบ้านนะฮะมาดูด้านในกันบ้างทุกคนตรงนี้เนี่ยเขาจะมีประตูทางเข้าบ้านจุดแรกนะครับ
อา อืมค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะเป็นส่วนที่เขาให้มาเป็นประตูกระจกบานสไลด์แบบบานคู่เลย
อืมบานใหญ
มีบานฟิกด้วยสอง่ฝั่งนะครับข้อดีคือสามารถเปิดได้กว้างนะครับเดินเข้าออกสะดวกขนของชิ้นใหญ่เข้าออกได้นะครับแล้วก็เป็นช่องแสงขนาดใหญ่ด้วย
ค่ะ
ตรงนี้มีตำแหน่งอยู่ใกล้กับบันไดนะฮะซึ่งจะทำให้บันไดเนี่ยได้แสงสว่างด้วยนะครับเดินขึ้นลงก็สะดวกดี
อืม ค่ะ
ระบบไฟฟ้าของบ้านหลังนี้นะครับเขาจะให้มาเป็นระบบไฟหนึ่งเฟสนะครับโหลด สามสิบทับหนึ่งร้อย นะฮะจริงๆเอ่อมีแบบบ้านสี่แบบเนาะสามแบบแรกเนี่ยจะเป็นหนึ่งเฟส
อืม ค่ะ
สามสิบทับร้อยหมดเลยยกเว้นแบบใหญ่สุดนะครับจะเป็นสามเฟส สามสิบทับหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ทางโครงการเขาจะมีเตรียม junction ไว้ให้ด้วย
อาไว้บริเวณนี้
ใช่เผื่อใครอยากติด อี วี Charger นะครับก็สามารถติดตรงนี้ชาร์จรถตรงนี้ได้นะฮะส่วนทางเข้าอีกจุดหนึ่งทุกคนอยู่ทางฝั่งด้านนู้น
ค่ะ อา
นะครับ อันนี้จะต้องเดินยก step ขึ้นมานิดนึงแต่ว่าเขาจะมีความพิเศษคือจะดู grand ยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นทางเข้าหลักของบ้าน อย่างแรกเลยก็คือนี่
ฝาสูง
ยกฝ้าเพดานสูงมากติดแนวระแนงมาให้ด้วยนะครับกันแดดกันฝนได้ใช่
ค่ะกันแดดกันฝนได้นี่
แล้วก็ตรงเนี้ยด้วยความแกรนเนี่ยก็จะดูเป็นหน้าเป็นตาของเจ้าของบ้านนะฮะ
อืม
ให้มาพร้อมประตูบานใหญ่ๆเลยนะครับอันนี้ก็เปิดได้คู่อีกแล้วนะครับ
ค่ะ กระจกบานคู่อืม
เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ด้านในกันต่อครับ
ป่ะ
เชิญน้องแป้งก่อนเลยครับ
ขอบคุณค่ะ เข้ามาในบ้านกันบ้างค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าบ้านที่นี่เขาติดเทคโนโลยีภายในบ้านมาให้หลายรายการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
อืม
Magnetic Sensor นะคะ ที่ช่องประตูหน้าต่างชั้นหนึ่งทั้งหมดพร้อมกับมีไซเรนบริเวณที่จอดรถมาให้
ครับ
หนึ่ง จุดนะคะ
อืม
นอกจากนี้ก็จะมี ซี ซี ที วี ที่พื้นที่ห้องนั่งเล่นนะคะแล้วก็มี
ครับ
Smoke Detector แล้วก็มี Smart Gateway ค่ะ ที่เราสามารถควบคุมระบบเหล่านี้ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ผ่านสมาร์ทโฟนได้ด้วยค่ะ
อืม
ทีนี้มาพูดถึงวัสดุของห้องนี้กันบ้าง
ครับ
ในบ้านมาตรฐานนะคะ เขาจะให้เป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโต แต่ว่าในบ้านตัวอย่างเขามีการเปลี่ยนใช้ลวดลายที่มีความสอดคล้องกับการตกแต่งมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ระยะฝ้าเพดานเนี่ยของชั้นหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
อืม อ่า
สองจุดเก้า เมตร ก็ถือว่าค่อนข้างสูงทีเดียวนะ
โปร่งเลยครับ
ใช่ค่ะ ทำให้ห้องนี้มีบรรยากาศที่โปร่งเลย ทีนี้มาดูฟังก์ชันกันบ้างค่ะ เข้ามาปุ๊บเราเจอกับห้องนั่งเล่น ห้องใหญ่ๆเลยนะคะพี่ฟ้า
อืมเป็นโถงยาวๆเลยนะ
ใช่ สามารถจัดฟังก์ชันได้หลากหลาย เป็นพื้นที่ที่สามารถใช้งานร่วมกันของคนในครอบครัวได้เลย
ครับ
อย่างบริเวณโซนด้านหน้าตรงนี้นะคะ เขาก็วางเป็นชุดโซฟานั่งเล่นพักผ่อน อันนี้สักสี่ที่นั่งได้สบายๆพร้อมโต๊ะกลางเลยนะคะ
ครับ จริงๆเราจะจัดเป็นอีกแนวหนึ่งก็ได้เนอะ
ใช่ จริงๆจะจัดชิดผนังฝั่งนี้วางเป็นโซฟา
อืม
L shape ก็ยังได้เนาะ
ครับ
ผนังฝั่งนู้นนะคะ เขาก็มีการทำเป็นผนังทึบที่เราสามารถบิวเป็นชั้นเก็บของเก็บรองเท้าเพิ่มเติมก็ได้อ่ะอย่างในบ้านตัวอย่างก็มีการทำเป็นพื้นที่นั่งให้นั่งใส่รองเท้าถอดรองเท้าได้ด้วยนะคะ
อืม ใช่ ครับผม
มาดูฝั่งนี้กันบ้างพี่ป๊า
ครับ
เป็นจุดที่แป้งว่าในบ้านตัวอย่างอ่ะเขาทำมาสวยมากเลยเป็นโต๊ะ
อืม
long table ไซส์ใหญ่ใช่
ยาวเลย
แล้วก็อันเนี้ยเขาวางเป็นเก้าอี้นะคะหกที่นั่ง ซึ่งเก้าอี้แต่ละตัว oversize ประมาณนึงเลยเออนั่งได้สบายเลยนะคะ
ครับ ห่างไกลกันนะเพราะว่าโต๊ะยาวมากจริง
จริง ถ้าวางชิดอีกนิดเนี่ยเหมือนจะวางแปะที่นั่งได้สบายเลยนะ
ๆครับผม
อ่ะทีนี้มาดูฝั่งนี้กันบ้างค่ะ เขาจะมีการดีไซน์ที่เป็นเหมือนแบบทำเป็นบาร์เครื่องดื่มนิดนึงตรงนี้เนาะเป็น
อ่า
detail ที่น่าสนใจดีสามารถแบบชงเครื่องดื่มเขย่าเครื่องดื่มเนาะมีปฏิสัมพันธ์กันตรงนี้ได้เลยแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ค่ะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นช่องแสง
ใช่ นี่จะเป็นประตูที่เปิดไปยังโซน balcony ด้านนอก
โอ้โหข้างนอกนี่ใหญ่มากน้องแป้งนี่ประมาณสองเมตรได้ไหมเนี่ย
เป็น balcony ที่ใหญ่มาก ใช่ค่ะ ประมาณ สอง เมตรกว่าๆเลยเนาะ อันนี้เราสามารถวางเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์
ครับ
outdoor ไว้นั่งเล่นพักผ่อนใครชอบปลูกต้นไม้ทำสวนนี่บริเวณนี้นี่ดีเลยนะ
อืม
เราจะได้นั่งชมสวนของเรา
ใช่ครับ
จะปิ้งย่างบาร์บีคิวนี่ตรงนี้เหมาะเลย
ใช่ไหมพี่จะนึกถึงปิ้งย่างเวลาที่แบบเออใครที่ชอบกินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยสามารถจัดเป็นม้าหินอ่อนนั่งข้างนอกได้เลยนะครับ
ใช่ แล้วก็อยู่ใต้ชายคาด้วย
ใช่จริงๆตรงเนี้ยค่อนข้างหลากหลายมากๆถ้าใครมีไอเดียดีๆสามารถคอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้นะตรงนี้
อืม จะได้ไม่โดนแดด อ่าปกติทำเป็นอะไรกัน
ใช่ครับ
อ่า
ต่อกันที่ด้านหลังทุกคนตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ของครัวละแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าบ้านมาตรฐานนะผนังผืนนี้ครับจะเป็นทึบหมดเลย
ค่ะ อืม
อ่าแต่ว่าด้วยความที่น้องแป้งบอกไปตั้งแต่ข้างหน้าเนาะว่าบ้านหลังเนี้ยเขาก่อสร้างด้วยระบบก่ออิฐฉาบปูนเราสามารถทุบผนังออกทั้งผืนเลยก็ได้หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นบาร์แบบนี้ก็ได้เพื่อให้บ้านเนี่ยดูโล่งขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ ดูโปร่งมาก
อ่าเดี๋ยวขอเข้าไปดูนิดนึง ตรงนี้ประตูเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้แหละ แต่พอเปิดโล่งขึ้นเนี่ยเราสามารถแบบเออส่งอาหารตรงนี้ก็ได้นะฮะ
อ่านั่งทานเบรคฟาสต์ตรงนี้เบาๆได้เออ
ใช่หรือว่าถ้าเราจะยังปิดไว้เนี่ยฝั่งนี้ก็ยังสามารถทำเป็นเคาน์เตอร์ หรือจะทำเป็นเคาน์เตอร์สองฝั่งก็ยังสามารถนะครับ
ค่ะ
แต่ที่พี่ชอบในครัวน้องแป้งคือได้ช่องแสงใหญ่สองฝั่งเลย
โอ้ จริงด้วย
อ่าอันเนี้ยจะทำให้เราสามารถระบายอากาศในครัวได้ดีนะ แล้วก็ได้แสงด้วยเต็มที่เลยนะครับ ส่วนพื้นที่ด้านในทุกคน
ค่ะ
ตรงเนี้ยมันจะเชื่อมไปยังโซนของแม่บ้านอ่าเป็น
เมดอ่า
maid plaza ด้านนอก ตรงนี้เราสามารถเปิดประตู ปิดล็อกสองชั้นตรงนี้ก็ได้
อืม
เวลาที่เราเอออาจจะแบบอยากจะปิดบ้านเราก็ปิดตรงนี้ได้เลย
ค่ะ
พี่แม่บ้านเขาก็ยังซักผ้าด้านนอกได้นะครับ
อืม
ไอ้ข้างนอกเนี่ยมันเป็นพื้นที่ใต้ชายคามันดีอย่างหนึ่งตรงที่พอเวลาเราวางเครื่องซักผ้าเครื่องปั่นผ้าเนี่ย
ค่ะ
มันจะไม่ต้องโดนแดดโดนฝน
อืม ยืดอายุการใช้งาน
ใช่แล้วก็ได้ห้องพักแม่บ้านด้วย อันเนี้ยห้องเนี้ยดีนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าได้ห้องน้ำในตัวน้องแป้ง ข้อดีคือต่อให้เราไม่มีแม่บ้านมาอยู่นะ เราก็ยังสามารถทำเป็นห้องเก็บของหรือว่าเป็นห้องล้างอุปกรณ์ต่างๆ ก็ยังได้นะครับ
อืมค่ะ
ยังไม่หมดเท่านั้นนะฮะ ชั้นหนึ่งยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันตรงนี้ยังมีอีกห้องหนึ่งทุกคน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ซึ่งต้องบอกว่าเขาอาจจะทำไม่เหมือนกับบ้านมาตรฐานนะแต่ว่าทำให้ดูเป็นไอเดีย
ค่ะ อ่า
บ้านมาตรฐานเนี่ยตรงนี้จะเป็นผนังทึบเลย แล้วก็จะมีประตูบานสวิงบริเวณนี้นะครับ
ค่ะ เออ แต่นี้เขาปรับเนาะ
ห้องที่ว่านี้ใช่ ห้องที่ว่านี้ก็คือห้องนอนนั่นเอง อันนี้เขาปรับให้เป็นประตูตรงกลางให้มันสามารถเปิดได้กว้างยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
ภายในห้องเนี่ยทุกคนจะเห็นดูว่าขนาดเนี่ยกว้างมากๆเลยนะ
ค่ะ
อย่างที่เขาวางให้ดูในบ้านตัวอย่างเนี่ยเป็น sofa bed size ใหญ่ๆนะครับดูจากสายตาประมาณสัก
ค่ะ
เจ็ดถึงแปด ฟุต
อืม
สามารถนอนดูหนังกันได้นะคนในครอบครัว
ค่ะ
หรือว่าจะพับขึ้นมาเป็นที่นั่งก็ได้ อีกอย่างที่ชอบคือพื้นทุกคน พื้นเขาจะเปลี่ยนจากกระเบื้องด้านนอกมาเป็นพื้นลายไม้
อืม ค่ะ
อันนี้วัสดุคือ เอส พี ซี นะครับ คุณสมบัติก็คือกันน้ำกันปลวกแล้วก็กันความร้อนด้วยนะฮะ ด้านในตรงนี้ยังมีอีกมุมหนึ่งทุกคน เป็นอีกมุมที่เราสามารถเชื่อมต่อกับด้านนอกได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้หน้าต่างมาเขาให้ประตู
อ่า
เป็น double lock เลยเปิดกว้างเหมือนกัน แล้วก็ด้านนอกเนี่ยก็ยังมี
เชื่อมโยงกับสวน
ใช่เป็นแนวเฉลียงด้านนอก แล้วก็ชมสวนได้นะฮะ
ค่ะ
สังเกตว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขาทำพื้นที่ด้านนอกลักษณะนี้เยอะพอสมควรเนาะ
ใช่ บาลโคนี่ใช่ไหม
ใช่ด้วยความที่เราเป็นพื้นที่ดินใหญ่ด้วยแหละ พอมีพื้นที่ด้านนอกอย่างเงี้ยทำให้เราสามารถเชื่อมต่อกับสวนได้ง่ายขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือห้องน้ำห้องนี้ได้ห้องน้ำในตัว
ค่ะ
ดังนั้นเวลาที่เราทำเป็นห้องนอนก็จะได้ความเป็นส่วนตัวประมาณหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เราสามารถเข้าไปอาบน้ำได้นะ ห้องนี้มีส่วนอาบน้ำมาให้ ได้ฉากกั้นอาบน้ำแยกสัดส่วนส่วนแห้งส่วนเปียกเรียบร้อยเลย แล้วก็เป็นห้องที่ใช้งานร่วมกันกับพื้นที่ด้านนอกครับ
บันไดของบ้านหลังนี้นะคะ ลักษณะเขาจะเป็นบันได U shape ที่บริเวณชานพักบันไดเนี่ยจะไม่มีการซอยขั้นย่อยเพิ่มเติมเลย ดังนั้นก็สามารถเดินได้สะดวก แล้วก็มีความปลอดภัยนะคะ แล้วก็บริเวณชานพักบันไดเนี่ยจะเห็นได้ว่ากว้างมากเลย ตรงนี้สามารถวางโซฟาสตูลเพิ่มเติมก็ยังได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราจะวางเป็นชุดโต๊ะสำหรับโชว์ของหรือวาง sculpture เพิ่มเติมก็ยังได้ค่ะ แล้วก็บันไดของเขานะคะจะใช้เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ ดังนั้นก็จะมีความแข็งแรง แน่นเท้าเวลาเดินขึ้นลงนะคะ แล้วเขาก็จะปิดผิวด้วยไม้ยางประสานทำสีสวยงามแบบนี้เลย แล้วพอขึ้นมาข้างบนนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็นพื้นลามิเนตลายไม้หนา แปด มิล ดูสวยงามแบบนี้เลย แล้วก็ระยะพื้นถึงฝ้าเพดานเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สาม เมตร ซึ่งถือว่าสูงทีเดียว ทีนี้มาดูฟังก์ชันกันบ้าง พี่ปาเขารออยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
ใช่ครับ ตรงนี้โถงตรงกลางน้องแป้ง อันนี้จะเป็นพื้นที่ว่างๆระหว่างห้องต่างๆนะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีมุมนี้ จริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับไม่ได้มีประตูกั้น
อ่าแต่นี่เขากั้นให้ดูเนาะ
ใช่มุมนี้เป็นมุมที่เรียกว่าจัดได้หลากหลายมากๆเลย
อ๋อ
บ้านตัวอย่างเนี่ยก็ทำเป็นห้องเก็บกล้อง
อ่าสตูดิโอส่วนตัว
อ่าเอาไว้สามารถ ประมาณนั้นนะฮะ มีการกั้นสัดส่วนชัดเจนเลยนะครับ ติดแอร์ได้ เพราะว่าจะได้ไม่เปลืองไฟนะ
อืม
เพราะว่าเรากั้นแล้วเรียบร้อย
ค่ะ กั้นโซนเนาะ
ใครจะทำตรงนี้เป็นพื้นที่นั่งทำงานก็ได้ หรือว่าจะทำเป็น Family Area ก็ได้ ให้สมาชิกในบ้านเนี่ยสามารถมีเวลาร่วมกันก่อนนอนหรือว่าตอนเช้าก็ยังได้นะครับ
ค่ะ อืม
ไฮไลท์ของพื้นที่ตรงนี้ก็คือ
อ่ามีระเบียงอีกแล้ว
ภายนอกอีกแล้วอ่า อันนี้เขาทำออกมาเป็นประตูอีกแล้วนะทุกคน บริเวณตรงนี้จะอยู่ข้างบนของพื้นที่เฉลียงที่อยู่ด้านล่างนั่นแหละ
ค่ะ
ก็จะมีจริงๆอะเป็นแนวยาวเลย ยาวไปถึงด้านหลังเลย แต่ว่าตรงนี้เขาจะกั้นเป็นของส่วนพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับ
อืม
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ทุกคนมันเป็นพื้นที่ที่อย่างที่บอกไปสมาชิกในบ้านมาใช้งานร่วมกัน
อืม
แล้วก็เป็นหน้าที่แจกไปยังอีกสามห้องนอนนะครับ ซึ่งทั้งสามห้องนอนนี้ได้ห้องน้ำในตัวทุกห้องเลย โดยจะแบ่งเป็นห้องนอนรองสองห้องทางฝั่งด้านนี้
อืม ค่ะ
นะสองห้องนี้นะครับจะมีขนาดใกล้เคียงกันนะครับ โดยห้องด้านหลังบ้านนะครับ อย่างที่เราเห็นนะ แล้วเราสามารถวางเตียงประมาณ ห้า ฟุต หก ฟุตได้ มีโต๊ะหัวเตียงสองฝั่งได้เลยนะครับ จะวางเป็นโต๊ะทำงานเพิ่มก็ได้นะฮะ แล้วก็ห้องน้ำที่เขาให้มาเนี่ย ก็ได้ฉากกั้นอาบน้ำด้วย อันนี้แยกสัดส่วนส่วนเปียกส่วนแห้งมาให้เรียบร้อยนะครับ ได้หน้าต่างสำหรับเป็นช่องแสงแล้วก็ระบายอากาศด้วยนะครับ
อืม
ส่วนห้องอีกฝั่งด้านหนึ่ง อันนี้จะมีความพิเศษกว่าเดิมนิดนึง
ยังไงคะ
ไซซิ่งเนี่ยพอกันน้องแป้ง
อ่า
แต่ว่าพื้นที่ด้านในเนี่ยเขาจะมีระเบียงมาให้ขนาดใหญ่
มีระเบียงอีกแล้ว
ใช่ เป็นพื้นที่ที่ระเบียงที่ต่อมากับส่วนเมื่อสักครู่นั่นแหละ
อ่าตอนเมื่อกี้ค่ะ
ใช่ แต่ว่าอันนี้จะใหญ่เลย เหมาะกับคนที่ชอบใช้งานพื้นที่ outdoor มากๆอ่ะ อันนี้พี่ว่า
จริงๆปลูกต้นไม้ก็ได้เนาะ
ใช่กำลังจะพูดเลยเมื่อกี้นะตรงนี้เหมาะกับการจัดสวนได้
เพิ่มความ ใช่ เพิ่มความร่มรื่น
อันนี้แค่ห้องนอนรองนะ ห้องนอนใหญ่ก็ยังมีอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ห้องนอนใหญ่จะอยู่ฝั่งหน้าบ้าน เป็นไงไปดูกันค่ะ มาค่ะ นี่คือห้อง Master Bedroom ของบ้านหลังนี้
อ๋อ ครับ
ซึ่งจริงๆ ถ้าเป็นบ้านมาตรฐานเนี่ยจะเป็นพื้นที่โล่งๆเลยนะ แต่ว่าในบ้านตัวอย่างเขามีการกั้นโซนให้เป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม
จะเห็นได้ว่าบริเวณนี้เนี่ยกว้างมาก อันนี้วางเป็นเตียง king size หกฟุตได้สบาย
อืม
มี space ด้านข้างให้เหลือครึ่งเตียงได้
ครับ
แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่ให้สามารถวางเป็นโต๊ะโชว์ของ หรือว่าจะวางเป็นพวกโต๊ะทำงานเล็กๆน้อยๆก็ได้ แล้วก็จะได้ช่องแสงฝั่งหน้าบ้านบานใหญ่ แล้วก็ได้ด้านข้างที่ขนาดพอดีกับหัวเตียงมาด้วย อ่ะก็จะทำให้บรรยากาศภายในห้องดูโปร่งดูสว่างด้วยนะคะ
ใช่ครับ อันนี้ไม่ใช่บานใหญ่อย่างเดียวนะน้องแป้งมาเป็นมาเป็นบานประตูอีกแล้ว
อ่าเขาเป็นประตู ค่ะ ก็คือสามารถเปิดเชื่อมโยงไปยังโซน
อ่า
balcony ด้านหน้าห้องได้นะคะ
ใช
เป็นพื้นที่เราสามารถใช้งานได้เช่นกัน
่
แล้วก็อันนี้จะอยู่ใต้ชายคานะคะ
อืม อืม
คุณสมบัติของ space แบบนี้อีกหนึ่งอย่างที่แป้งว่าดีก็คือ มันช่วยป้องกันไม่ให้แสงแดดเข้าสู่ภายในตัวห้องได้อีกระดับหนึ่งด้วย
อืมไม่เยอะเกินไปเนาะ
ค่ะก็ ใช่ค่ะ และยังไม่หมดค่ะ ไปดูโซนฝั่งนี้ของห้องกันบ้าง
ครับ
อ่าเขากั้นเป็น walk-in closet ค่ะพี่ปาร์ค
นี่ตู้เต็มเลย
ใช่ สามารถทำเป็นตู้เสื้อผ้าเต็มผนังสองฝั่งนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ชิดกับหน้าต่างบานใหญ่เนาะ
ครับ ช่องแสงเบอร์เรอร์เลยฮะตรงนี้
ใช่ค่ะ ก็สามารถเก็บของตรงนี้เพิ่มเติมก็ได้ หรือว่าจะวางเป็นเก้าอี้สำหรับนั่งแต่งหน้าก็ได้นะ
อืม
ได้แสงธรรมชาติค่อนข้างดีเลยค่ะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นจุดที่เชื่อมกับทางเข้าหลักของบ้านใช่ไหมฮะ
อ่าบริเวณ
ด้านนอกมีระแนงด้วย
บอลคนี่หน้าบ้านใช
อันนี้แสงมั่นสว่างแต่ว่าความร้อนเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้ามาเยอะมากนะเพราะว่ามีชายคายื่นเยอะ
อ่า ใช่ค่ะ แล้วก็มีระแนงเนี่ยคอยกันแสงอีกหนึ่ง layer ยังไม่หมดค่ะพี่ปาร์คไม่อยากพูดตรงนี้นิดนึง
ใช่ครับ น่า อ๋ออ๋อก่อนเข้าห้องน้ำใช่ไหมโอเค
ใช่ก่อนเข้าห้องน้ำอยากพูดนิดนึงตรงนี้เขาจะมี
ได้ได้ได้โทษที
space ว่างๆอยู่ จริงๆเราสามารถแบบบิวเป็นเหมือน safe หรือว่า
อ่า
ใช่ให้มันแบบพรางสายตาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ
ตรงนี้ยังเหลือนะ ครับ เห็นห้องน้ำสวยพี่เลยอยากรีบเข้ามาอ่า
อ่ะโอเคไปเข้าห้องน้ำกัน
นี่ห้องน้ำเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยน้องแป้ง
ค่ะ
เพราะว่าเห็นนี่เคาน์เตอร์ his and her อันนี้ใหญ่นะครับมาพร้อมแนวกระจกแล้วก็ช่องเก็บของด้านล่างนะฮะ
อืม ค่ะ เออทำแบบนี้มาให้เลย
ใช่ครับซึ่งต้องบอกว่าภายในห้องน้ำเนี่ยเขาแบ่งหลายพื้นที่มากๆตรงกลางเป็นอันนี้ใช่ไหมฝั่งด้านหลังน้องแป้งก็มีโถสุขภัณฑ์อัตโนมัติจาก American Standard นะครับมาพร้อม
อืม ค่ะ
shower box ข้างๆเป็นพื้นที่อาบน้ำนะฮะด้านในก็จะมี
อืม
hand shower rain shower เลยที่ชอบก็คือนี่กระจกฝั่งน้องแป้งนี่แหละ
ค่ะ
สามารถเปิดระบายอากาศได้กว้างนะครับแล้วก็เขาพ่นฝ้ามาให้ด้วยอันนี้ได้ความเป็นส่วนตัวแล้วก็สุดท้ายนะครับฝั่งด้านนี้อันนี้คืออ่างอาบน้ำแบบฝังพื้นจาก
อืม อืมค่ะ
American Standard เช่นกันนะครับฝังพื้นแบบนี้ข้อดีคือเราสามารถวางอุปกรณ์อาบน้ำได้รอบเลยนะฮะแล้วก็สามารถลงไปนอนแช่เหยียดๆยาวๆพักผ่อนได้เต็มที่เลยครับ
ซุ้มประตูทางเข้าโครงการโซนด้านหน้าจะเป็นประตูบานเลื่อนเหล็กไฟฟ้าค่ะ และเมื่อเข้าไปโซนด้านในก็จะมีประตูไม้กั้นกระดกอีกหนึ่งจุดเป็น Double Gate Security เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกบ้านมากยิ่งขึ้น โดยลูกบ้านของที่นี่นะคะ เขาจะใช้ระบบ Key Card Access แล้วก็มีกล้อง ซี ซี ที วี ทั้งหมด หกสิบสาม ตัว รั้วรอบโครงการจะเป็นรั้วคอนกรีตทึบสูง สาม เมตร และมีต่อระแนงโป่งเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ Milton Residence รามอินทราโซนด้านในแล้วนะคะก็คือผ่าน
ครับ
gate สองเข้ามาละ
อืม
อ่าทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องการจัดผังสักหน่อยค่ะ
ครับผม
ถนนหลักในโซนนี้นะคะ เขาจะกว้างประมาณ สิบสอง เมตร แล้วก็ถนนซอยเนี่ยจะกว้างอยู่ที่ประมาณ เก้า เมตรโดยบ้านที่มีขายในปัจจุบันนะส่วนใหญ่เขาจะอยู่โซนด้านใน
อืม
ซึ่งลักษณะเนี่ยจะเป็นถนนซอยที่สามารถขับรถวนลูปได้
อ่าครับ
ดังนั้นเวลาเพื่อนมาหาเนี่ยเราจะกลับบ้านก็สามารถขับวนออกได้เลยนะ
อ่าไม่ต้องกลับรถ
ใช่ต้องกลับรถยึกยึกยักยักนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกเลย
ครับ
แล้วก็บ้านของที่นี่นะคะ
อืม
ส่วนใหญ่เขาจะจัดมาให้หันหน้าตามทางทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้ ซึ่งเป็นทิศยอดฮิตเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าอย่างทิศเหนือเนี่ยหน้าบ้านก็จะร่มตลอด
อืม
ก็จะค่อนข้างเย็นนะคะ ส่วนทิศใต้เนี่ยก็จะรับลมประจำปีของประเทศไทยได้อย่างเต็มที่แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบปลูกต้นไม้หน้าบ้านด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่ารับแดดได้ดีเช่นกัน
อืม
แต่ก็จะมีบ้านที่หันหน้าทางทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกอยู่บ้างเหมือนกันนะคะโดยตำแหน่งเนี่ยจะอยู่ชิดริมขอบที่ดินด้านข้างซึ่งข้อดีเลยก็คือเขาจะไม่หันหน้าประจันกับหน้าเพื่อนบ้านตรงๆ
ครับ อืม
ดังนั้นก็จะได้ความเป็นส่วนตัวเวลาอยู่ในบ้านนั่นเองค่ะ
อืม ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งครับ
ค่ะ
มาพูดถึงพื้นที่ส่วนกลางกันบ้างครับทุกคน พื้นที่ส่วนกลางของโครงการนี้เนี่ยเขาจะมี สอง จุดใหญ่ๆ
ค่ะ
จุดแรกก็คือสวนนะฮะ สวนของโครงการนี้ทั้งหมดเลยจะมีขนาดประมาณ สอง ไร่กว่าๆนะครับ แยกออกเป็น สอง จุด ซึ่งจุดหนึ่งเนี่ยจะอยู่โซนด้านหน้า
อืม ค่ะ
อีกจุดหนึ่งอยู่ด้านหลังของผมตรงนี้ครับ ตรงนี้ข้างๆจะมีคลอง ซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาก็จัดทัศนียภาพสวยๆนะฮะทำราวกันตกนะครับ
อืม
ปลอดภัยเลย ซึ่งตรงนี้นะครับเขาดูแลก็ค่อนข้างเรียบร้อยดีนะ ไม่มีการส่งกลิ่นอะไรนะครับ
ค่ะ
ดูเป็นทัศนียภาพสวยๆดี
อืม
ถัดไปเนี่ยก็คือสวนที่ผมจะพูดถึงนี่แหละ สวนตรงนี้มีขนาดประมาณไร่กว่าๆนะครับ เป็นลักษณะแนวยาว
ค่ะ
ตรงกลางเนี่ยจะมีสนามหญ้ายาวๆเลย ถ้าบ้านไหนมีเด็กเล็ก
อืม
หรือว่าแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราสามารถพามาวิ่งเล่นตรงนี้ได้นะครับ
ค่ะ มาปล่อยพลังกัน
ใช่ โดยพื้นที่รอบๆนะครับก็จะมีพื้นที่นั่งเล่นนะฮะ อยู่ตามแนวต้นไม้ใหญ่
อืม
อันนี้สามารถมานั่งเล่นพักผ่อนได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนพื้นที่ส่วนกลางหลักอีกจุดหนึ่งเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าโครงการ ใกล้ๆกับซุ้มประตูหลักเลย เป็นหน้าเป็นตาให้กับลูกบ้านที่เข้าออกนะครับ ด้านในมีฟังก์ชันหลากหลายมากๆ เดี๋ยวไปดูกันครับ ตัวอาคารคลับเฮาส์ของที่นี่นะครับเขาจะได้แรงบันดาลใจในการออกแบบมาจาก American Museum นะครับ ก็จะดูมีความสมมาตรนะ มีกลิ่นอายของความคลาสสิกนิดนึง ด้านข้างเนี่ยจะมี ramp ให้สามารถใช้งานได้ด้วยนะนะครับส่วนอีกฝั่งด้านหนึ่งของตัวอาคารนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้จะมีพื้นที่จอดรถด้วย เผื่อลูกบ้านที่อยู่ด้านในอยากขับรถมาใช้งานก็สะดวกดีครับ
อืม
ทุกคนตรงนี้เป็นฟังก์ชันแรกของตัวอาคารนะฮะ จะเป็นส่วนของ Reception ก็คือพื้นที่นั่งเล่นเป็นล็อบบี้นั่นแหละ
ค่ะ
ตรงนี้เขาก็จะมี
อืม
detail การเล่นฝ้านะ อันนี้สวยดี
อา
แล้วก็ด้านข้างตรงนี้น้องแป้งเขาจะมีอีกห้องหนึ่งที่เราสามารถมานั่งทำงานแบบเป็นส่วนตัวได้ด้วย ส่วนประตูสองฝั่งด้านหลังตรงนี้เนี่ยจะเป็นทางแนวทางเดินด้านในที่แจกไปยังอีกหลายๆฟังก์ชันของตัวคลับเฮาส์เลยครับน้องแป้ง
ไปดูกันค่ะ
ขอพูดถึงฟังก์ชันหลักก่อนเลยนะครับ ซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาจะออกแบบดันมาไว้ด้านในสุดเลย ก็จะได้ความเป็นส่วนตัวสูงนะฮะ
ค่ะ
หลบสายตาจากแนวถนนแล้วก็พื้นที่โดยรอบนะครับ
อืม
ฟังก์ชันหลักที่ว่านี้เนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำแนวยาวนี่ทุกคน
ใหญ่มาก
จะยาวประมาณเกือบเกือบยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับ แล้วก็กว้างประมาณ
อืม
เจ็ด เมตร
ค่ะ
ออกกำลังกายกันได้เต็มที่เลยนะฮะ แล้วก็ด้านในตรงนี้จะมีสระเด็กด้วย สระเด็กขนาดใหญ่มาก เล่นให้ตัวเปื่อยกันไป่เลยนะครับ
ใหญ ใช่ แล้วอยู่ในที่ร่มด้วยนะ
ใช่ อันนี้เด็กๆสามารถมาเล่นได้ทั้งวันนะฮะ แล้วก็ข้างๆเนี่ยมีพื้นที่ให้คุณพ่อคุณแม่นั่งเล่นนั่งพักผ่อนได้ด้วย นั่งรอลูกๆได้นะฮะ
อืม
ถัดมาฝั่งข้างๆนะครับ จะมีอีกห้องหนึ่งที่แยกไป
ค่ะ
อันนี้เป็นห้องฟิตเนส
อืม
ข้างในเขาก็จะมี cardio training นะครับ weight training โดยรวมแล้วเนี่ยพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะ สามารถใช้งานพร้อมๆกันได้ประมาณ
ค่ะ
หกถึงแปด คนกำลังดี ไม่ได้อึดอัดจนเกินไปนะครับพื้นที่ตรงกลางนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นจุดที่สามารถรับวิวได้เนี่ยเขาจะมีสนามหญ้า ซึ่งขนาบข้างแนวทางเดินเลย แนวทางเดินเนี้ยทางโครงการเขาดูตั้งใจออกแบบเหมือนกันน้องแป้งเขามีซุ้มประตูโค้งนะ
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นเอกลักษณ์สำคัญของสถาปัตยกรรมยุคคลาสสิกนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้พื้นที่ตรงนี้ดูค่อนข้างมีเอกลักษณ์ ถัดมาอีกจุดหนึ่งตรงนี้จะมีห้องน้ำแยกชายหญิง
ข้างกัน
อยู่ตรงกลางก็ใช้งานง่ายดี แล้วก็อีกซีกหนึ่งของแนวอาคารคลับเฮาส์เนี่ยทุกคน
อ่ายังไม่หมด ตรงนี้ก็มีฟังก์ชันเหมือนกัน
ใช่ ใช่ อันนี้จะมีส่วนของเด็กๆนะฮะ เป็น playground ให้สามารถมาวิ่งเล่นกันได้นะครับ
อ่า เป็น Open Space อีกหนึ่งจุดเนาะ ยังไม่หมดนะคะ ด้านข้างฝั่งด้านนี้นะคะ เขาจะเป็น private lounge ค่ะพี่ปาร์คเป็นห้องรับรองขนาดใหญ่ที่ภายในเนี่ยจัดเป็นโซฟาพักผ่อนชุดใหญ่
อืม ครับ
มีโต๊ะทานอาหารชุดใหญ่ แล้วก็จะมีแพนที่ครัวให้สามารถมาจัดปาร์ตี้หรือว่าจัดกิจกรรมอะไรก็ได้นะคะแล้วก็ข้างกันเนี่ยจะมีสระว่ายน้ำอีกหนึ่งจุด
ครับ อืม
ขนาดไม่ใหญ่มากหรอกแป้งว่าเขาทำเพื่อให้เสริมบรรยากาศให้ดูชิลมากยิ่งขึ้น feel แบบ
อ่าแบบเป็น pool party อะไรอย่างงี้
ใช่ feel pool party นะคะ โดยลูกบ้านของที่นี่นะคะ จะสามารถ private booking ได้หนึ่งหลังเนี่ยจะได้
อืม
สี่ ครั้งต่อปีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ
ดีเลยครับ เวลาสมาชิกในบ้านนะฮะ วันเกิดก็สามารถมาจัดตรงนี้ได้นะครับ
อืม
โดยทั้งหมดนี้นะฮะ ทางโครงการเนี่ยเขาจะจัดเก็บค่าส่วนกลางอยู่ที่ ยี่สิบ บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นเอง
โอ้
เรียกว่าราคาดีเลยครับน้องแป้ง
ค่ะ
นี่น้องแป้งผลไม้ไหมครับ
ให้กินเหรอ
เอาให้เล่นครับ เพราะมันของปลอม <laughs> หลังจากที่เราดูโครงการมาทั้งวันนะ เรามานั่งคุยกันนิดนึงว่ามีความคิดเห็นยังไงกับโครงการนี้กันบ้างครับ
ค่ะ เริ่มที่แป้งก่อนเลยค่ะพี่ปาร์คต้องบอกเลยนะคะว่านี่เป็นบ้านเดี่ยวในทำเลที่เรียกว่า rare item ก็ว่าได้
ยังไงบ้างครับ
เพราะว่าหนึ่งเลยเขาเป็นบ้านเดี่ยวที่ติดกับถนนรามอินทราซึ่งเป็นถนนใหญ่
อืม ครับ
ต้องบอกเลยนะคะว่าเท่าที่เราไป research กันมาเนาะบ้านเดี่ยวมือหนึ่งในโซนนี้เนี่ยส่วนใหญ่เลยเขาจะอยู่บนซอยย่อยถนนรองใช่จะหาที่ติดถนนรามอินทราแบบนี้เนี่ยยากมาก
อืม อ๋อเข้าไปในซอยหน่อย ครับ
สองเลยก็คือทำเลตรงนี้เนี่ยยังใกล้รถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญเพียง
อืม
สามร้อย เมตรเท่านั้น
จากหน้าโครงการ
จากประตูทางเข้าด้านหน้าโครงการจะหาโครงการจัดสรรแนวราบที่ใกล้รถไฟฟ้าขนาดนี้เนี่ยมันยากมากจริงๆอ่าทำเลคอนโดนิดนึงเหมือนกันเนาะ
อืมครับ feel feel คอนโดใกล้รถไฟฟ้าเหมือนกันนะอ่า ครับใกล้รถไฟฟ้า แต่เป็นรถไฟฟ้าสายนอกเมืองหน่อยแหละ แต่ว่าก็เรียกว่าเป็นตัวเลือกในการเดินทางที่ดีเหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ ดังนั้นแป้งก็จึงมองว่าคนที่น่าจะเลือกที่นี่นะน่าจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับศักยภาพในด้านทำเลที่ทั้งเดินทางสะดวกหนึ่งแหละ
อืม ครับ
สองก็คือมีโอกาสเติบโตในด้านมูลค่ามากกว่าโครงการที่อยู่ในถนนซอยหรือว่าถนนรองนั่นเอง
อืม
ส่วนในเรื่องความอุดมสมบูรณ์นะคะทำเลนี้ก็หายห่วงเลยค่ะ
อืม
ในระยะทางสัก สามถึงสี่ กิโลเมตรเนี่ยมีครบเลย ทั้งตลาดมีนบุรี โลตัส บิ๊กซี แมคโคร ห้างอโมรินี หรือว่าถ้าขยับเข้าเมืองไปอีกหน่อยเนี่ยก็จะมีแฟชั่นไอแลนด์แล้วก็
ครับ อืม
เดอะพรอเมนาด
ครับ
นอกจากนั้นนะคะก็จะมีโรงพยาบาลอีกหลายแห่งใกล้ๆ รวมถึงโรงเรียนเนี่ยก็มีทั้งหลักสูตรทั่วไปหลักสูตรนานาชาติให้เลือกอีกหลายตัวเลือกเลยค่ะ
เรียกว่ามีค่อนข้างครบเลยใช่ไหมครับ
อืม
พี่ขอพูดถึง Product เขาบ้างดีกว่า ที่นี่เนี่ยเรียกว่าเป็นบ้านรองรับ สี่ ห้องนอนนะที่มี
ค่ะ
character หรือว่ามีสไตล์การออกแบบชัดเจนมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีตัวเลือกเยอะด้วย
อืม
ขอพูดถึงสไตล์การออกแบบก่อนละกัน สไตล์เขาคือ American Luxury
ค่ะ
ที่เราเห็นเนี่ยจะรู้สึกถึงความอบอุ่นประมาณหนึ่งเลย ด้วยหลังคาจั่วด้วย
อืม โทนสี
ใช่ด้วยโทนสีที่เขาทำดูใกล้เคียงธรรมชาตินะครับ มีเฉลียงมีระเบียงด้านข้างเนาะรวมไปถึงการยกแนวเสาสูงบริเวณทางเข้าหลักนะครับ แล้วก็ไซส์ของที่ดินรวมถึงไซส์ของตัวบ้านเนี่ย
ค่ะ
ทำให้ดูรวมๆแล้วเนี่ยก็ดูมีความหรูหรานะในสไตล์ที่ชัดเจน ดูแบบไม่ได้ตะโกนเหมือนหลาย ๆ โครงการที่อาจจะแบบใส่ความคลาสสิกจ๋าๆเข้ามา
อืม
อันนี้แล้วแต่คนชอบนะบอกก่อนไม่มีผิดมีถูก
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลือกลักษณะนี้เนี่ยในทำเลโซนๆนี้นะครับก็ไม่ได้มีให้เลือกเยอะนัก ใครที่ชื่นชอบสไตล์ที่เป็นแบบอเมริกันหน่อย ดูได้กลิ่นอายของความอบอุ่นแบบบ้านไร่นิดนึง
อืม
ลองมาดูที่นี่อยู่นะครับ แล้วก็ภายในโครงการเนี่ยเขามี product ให้เลือกถึง สี่ รูปแบบบ้านเลยนะครับ
อืม
หลากหลายมากๆ สี่ แบบบ้านนี้นะรองรับ สี่ ห้องนอนทั้งหมดเลยน้องแป้ง ซึ่งน่าจะเหมาะกับครอบครัวที่มีสมาชิกประมาณ สี่ถึงห้า คนกำลังดี
อืม
รองรับสาม gen ได้ด้วย เพราะว่ามีห้องนอนชั้น
ค่ะ
หนึ่ง ในทุกแบบบ้านนะครับ
อืม
แล้วก็ sizing ของเขาเนี่ยทั้ง สี่ แบบบ้านจะขนาดค่อนข้างต่างกัน เริ่มต้นตั้งแต่ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆนะครับ ไปเป็น สามร้อย กว่าๆ สี่ร้อย กว่าๆ ไปจนถึง หกร้อย กว่าๆเลย
อืม
ซึ่งทำให้กลุ่มคนที่กำลังมองหาบ้าน สี่ ห้องนอนอยู่เนี่ยมีตัวเลือกหลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นมุมมองของขนาดที่ดิน ขนาดพื้นที่ใช้สอยไปจนถึงราคานั่นเองครับ
ค่ะ แล้วอย่างที่พี่ปาร์คบอกไปนะว่าที่ดินของที่นี่ค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมต้องบอกเลยนะว่าส่วนใหญ่บ้านเดี่ยวเขามักจะเริ่มต้นกันที่
ครับ
ห้าสิบ ตารางวาใช่ไหม
อ่าตามกฎหมาย
ใช่ แต่ว่าที่นี่ค่ะเขาเริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า ตารางวาแล้วก็มีให้เลือกไปจนถึงครึ่งไร่กว่าๆเลย
อืม โอ้สองร้อยกว่าๆเลย
ใช่ค่ะ ดังนั้นก็น่าจะเหมาะกับคนที่อยากได้พื้นที่ดินรอบบ้านให้สามารถทำสวนปลูกต้นไม้ได้ หรือว่าถ้าเลี้ยงสัตว์น้องๆก็จะมีพื้นที่ที่ไม่ต้องอึดอัดมากนัก
อืม
แล้วอีกอย่างที่แป้งชอบก็คือเขาตั้งใจดีไซน์พวกพื้นที่ terrace ระเบียงต่างๆ ให้เราสามารถเชื่อมโยงกับพื้นที่
ครับ
outdoor ได้มากยิ่งขึ้นด้วย
อืมครับผม
อีกในหนึ่งก็คือพื้นที่หน้าบ้านจะเห็นได้ว่าหลายๆ type สามารถจอดรถซ้อนคันได้อีกแถวเลยด้วยอืม
อ๋อ ใช่ครับไม่อย่างบ้านไซส์ใหญ่ที่สุดของที่นี่เนาะที่เขามีพื้นที่ดินใหญ่ๆอ่ะสามารถจอดซ้อนได้น่าจะมีเป็นสิบได้ไหม
โอ้อาจจะเป็นสิบนะถ้า
เป็นสิบคันได้เลยเนาะ
ใช่
ดังนั้นผมเลยมองว่าโครงการนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับคนที่อยากได้บ้านที่มีที่จอดรถเยอะ อาจจะพอดีกับสมาชิกในบ้านหรืออาจจะมากกว่าก็ได้นะฮะเพราะว่าบ้านที่มีที่จอดรถเยอะแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีตัวเลือกเยอะนักในโซนนี้ครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลเจาะลึกโครงการแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของพวกเราทาง YouTube รวมถึงทางช่องทางอื่นๆกันด้วยนะคะ
หรือว่าใครนะครับที่อยากทราบข้อมูลโครงการหรือว่าอัปเดตราคานะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้นะฮะ จะแปะไว้ให้ใน description หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้ก็ได้ครับสำหรับวันนี้นะครับ คิดเรื่องอยู่ผมกับน้องแป้งขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ